สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับเกม Ragnarok Next Generation นะครับ ที่เพิ่งเปิดใหม่ในโทรศัพท์ได้ไม่นานนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับกิจกรรมที่แจกของในเกมนะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง และได้ อี เอ็กซ์ พี หรือว่า Rate Job มากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นี่นะครับ กิจกรรมแรกก็จะมีกิจกรรมฉลองเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ ตรงนี้มาที่ตรงเทศกาลเปิดเรียนเนี่ยครับ หน้านี้เลย ก่อนอื่นเรามาดูตรงของรางวัลก่อนว่าได้อะไรบ้าง ก็จะมีประมาณ สี่ถึงห้า อย่างนะครับ อ่ามีชุดด้วยนี่ แต่ผมยังไม่ได้แลกชุดมานะครับ ก่อนอื่นมาตรงนี้ อันนี้ที่สำคัญผมก็จะแลกอันที่สำคัญมาก่อนก็คือมีเซนีแล้วก็โอดินบ็อกโอดินบ็อกนี่เอาไว้เก็บเลเวลนะครับ ถ้าเรากดโอดินปุ๊บตรงนี้ อันนี้นะครับ ถ้าเรากด on มันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี คูณ ห้า เท่า drop ห้า เท่า แล้วก็ได้รับเงิน ห้า เท่านะครับ อ่ะปึ๊บ มาที่ที่เดิมก่อน ต่อไป ก็จะเป็นอันนี้ อันนี้จะเป็นหินตีบวกนะครับ เวลแรกๆเราก็ต้องใช้กันเก็บไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งขาย อันนี้ก็แลกมาหมดทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นพวก Red Potion ก็คือเอาไว้ปั๊ม เอช พี Blue แล้วก็ปั๊ม เอ็ม พี นะครับ พวก Fly Wing แล้วก็ B Wing ก็คือเอาไว้วาร์ปกลับบ้าน อ่า ประมาณนี้ อันนี้ตอบชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับพวกแร่มั้งครับ อันนี้ไม่แน่ใจ ต้องลองแลกแล้วก็ไปเปิดดู เอาไว้ Enchant หรือว่า Refine อันนี้จะมีพวกชุดแฟชั่นนะครับ เราไม่ต้องเติมก็ได้ ถ้าเรารีบเราก็สามารถเอามาแลกชุดก่อนก็ได้ ชุดสีทอง แล้วก็มีหมวก มีกระเป๋า อันนี้จะไม่บวก status นะครับ ใส่เพื่อความเท่ กิจกรรมแรก ให้เราอันนี้ login เกมก็คือได้สี่นะครับ อืม ไปนั่งเก้าอี้โยก อ่ะ เดี๋ยวลองไปนั่งนะครับ อ่ะ พอเรามาถึงแล้วนะครับ ก็จะมีนี่เก้าอี้ ที่มันเป็นรูปสัตว์ทั้งหลายนะครับ พอมาถึงแล้วก็กดนั่งเลยนะครับ อ่ะ มาที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ อืม นี่รูปหนวดเห็นทางขวาไหมครับ อ่า ชื่อนักกวีนะครับ ปึ๊บ กดเข้าไป อ้าว ไม่ใช่ ชื่อร้านค้าสวนสนุกเนี่ยครับ พ่อค้าสวนสนุกให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ซื้อ Eden Group Token นะครับ ซิงเกิลก็คือเหมือนกับว่า ซื้อมาคนเรามาเล่นแค่คนเดียว แต่ว่าเราจะมานั่งกับเพื่อนก็ได้นะครับ คือเราซื้อแค่คนเดียว หรือว่าเพื่อนซื้อคนเดียวเราก็สามารถนั่งได้ด้วยด้วยกันได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไป พอซื้อเสร็จแล้วนะครับ นี่เราก็กดนั่งปุ๊บ ไม่ได้มีคนนั่ง แล้วกดนั่งนี่ครับ เสร็จ เสร็จแล้วเราก็มาดูว่า ตรง quest อืม นี่นะครับ อ่า นี่ quest เสร็จแล้ว ปึ๊บ กดรับ ก็จะได้มาสี่ token นะครับ แล้วก็ไปไล่ทำเสร็จสิ้น dungeon รายวันก็คือ dungeon board นะครับ ที่เราต้องทำทุกวัน อันนี้ mission board นะครับ เราก็ไปทำแล้วก็จะมากดรับตรงนี้ได้เลย อ่า เราก็จะมีทำการซื้อขาย อันนี้มาตรงท้าท้าดวลเปิดเรียนนะครับ อันนี้ก็จะได้ทีละ สิบห้า หรือ ยี่สิบ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองอันแรกมันก็จะ quest แรกนะครับ จะให้ไปคุยแล้วก็กดไปเลย อันนี้นั่งม้าหมุน แล้วก็เหมือนเดิมครับ ไปซื้อตั๋วมา แล้วก็มาที่ม้าหมุนครับ ตรงนี้
ทางขวา map เนี่ยครับ minimap ก็จะบอกกดตรงนี้ได้ครับมันจะเขียนว่าม้าหมุนแล้วก็
เดินมาตรงนี้เลย อันนี้แล้วก็กดนั่ง ม้าหมุนนะครับ คือเราต้องออกจากปาร์ตี้ก่อน อ่ะ แล้วก็กดนั่ง นี่ไง พอนั่งเสร็จแล้ว quest ก็จะเสร็จนะครับ แล้วเราก็กดเลยปุ๊บ เสร็จสิ้นก็จะได้มาสิบห้า อ่ะ ต่อไปมันก็จะค่อนข้างที่จะซับซ้อนหน่อยนะครับ ก็คือ อันต่อไปก็จะมีนั่งรถไฟขบวนเล็กและถ่าย นั่งรถไฟขบวนเล็กและถ่ายรูปแชร์ครับผม อ่ะ ก่อนอื่นเราก็ไปที่รถไฟก่อนครับ อ่ะ หารถไฟก่อน
รถไฟอยู่ไหน นี่ครับ หารถไฟ อ่ะ
เจอแล้ว แล้วก็มานั่งนี่ครับ อ่ะ พอนั่งเสร็จแล้ว quest จะยังไม่เสร็จนะครับ เรากดที่ตรงนี้ครับ กล้องถ่ายรูปปุ๊บ แล้วก็ถ่ายปุ๊บ ถ่ายรูปหนึ่ง อ่ะ พอมันขึ้นหน้าอย่างนี้ ให้เรากดแชร์ไปยัง Facebook นะครับ หรือว่า ไลน์ ก็ได้ อ่ะ เรากดเลยปุ๊บ พอเรากดปุ๊บนะครับ มันก็แชร์ไปที่เฟซเรารูปอันนี้ แล้ว quest ก็จะเสร็จ อันนี้ก็จะกดรับได้เลย ต่อไป quest ถ่ายรูปกับ Polling Hot Air นะครับ ก็คือ เราก็ กลับไปที่เมืองพอนโทล่าครับผม อ่ะเดี๋ยวผมวาร์ปกลับก่อน เสร็จแล้วให้เราจริงๆแล้วเราสามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ให้มันเดินมาอัตโนมัติ แต่ว่าผมทำ quest เสร็จแล้ว มันก็เลยเดินมาไม่ได้อ่ะเดี๋ยวผมจะเดินไปตรงตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ หรือว่าใครหาไม่เจอตรงนี้มันก็จะเขียนว่า Polling Hot Air Balloon เนี่ยครับ อ่า พอเรามาถึงตรงนี้นะครับ ให้เรากดมุมมอง ตรงนี้ หรือไม่ก็กดตรงนี้ได้เลยครับ กล้อง ปึ๊บ หันไปข้างบนทางขวาปึ๊บ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่า จะเห็น Polling เนี่ยครับ มันให้เรามาถ่ายรูปกับ Polling เฉยๆ อ่า กดไปปึ๊บ เสร็จละ แล้วกดแชร์รูป แล้วเราก็ quest เราก็จะเสร็จ นี่นะครับ เราก็สามารถกดรับได้เลย แล้วก็ วิธีการแลกก็คือ พอเราได้ตั๋วมาแล้วนะครับ นี่ พอเราก็กดไปแลกเลย มันก็จะเดิน ไปหาตัวที่เรา ที่จะแลกของมาใช้เลยนะครับ อ่ะ มันก็จะอยู่ตรงนี้ มีตู้กาชาอะไร สามตู้ อ่ะ กดแลกเลยครับ นี่ ผมแลกอันนี้หมดแล้วครับ ก็จะเป็นศูนย์หมดแล้ว แลกมาหมดแล้ว เหลือแต่ costume ที่ยังไม่ได้แลก พอถึงแล้วเราก็สามารถแลกได้เลยนะครับ กดแลกมาเลย อ่ะ วันนี้กิจกรรมฉลองเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้ามีอะไรมาเพิ่มเติมก็จะมาลงคลิปอีกนะครับ รอติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณครับผม